สวัสดีครับคุณผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ DeksriTV Special ซึ่งในตอนนี้ก็เป็นเทปแรกของรายการเราด้วยสำหรับในแต่ละตอนของ DeksriTV Special เราจะสรรหาทุกความพิเศษ เจาะลึกให้คุณได้รู้ได้เห็นอย่าง Exclusive และแน่นอนว่าต้องไม่ธรรมดาครับ วันนี้ถือเป็นโอกาสพิเศษที่ทีมงานได้มีโอกาสเข้าไปตามติดเบื้องหลังการทำงานของละครเวทีเรื่องมัทนะพาธา ซึ่งเป็นผลงานชิ้นเอกที่ทรงพระราชนิพนธ์โดยล้นเกล้ารัชกาลที่ หก และโรงเรียนของเรา โรงเรียนศรีอยุธยาในพระอุปถัมภ์ได้นำเอาผลงานชิ้นนี้มาสร้างเป็นละครเวที โดยเรียกได้ว่าเป็นผลงานลำดับที่ สาม ของโรงเรียนเราด้วย และละครเวทีเรื่องนี้ได้จัดแสดงไปเมื่อวันที่ หก และ เจ็ด มกราคม ณ โรงละครอักษรา King Power Complex ซึ่งได้เสียงตอบรับที่ดีอย่างล้นหลามจากทั้งศิษย์รุ่นปัจจุบันและศิษย์เก่า จะน่าสนใจแค่ไหนนั้นไปติดตามชมกันเลยครับ
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับผม
สำหรับวันนี้นะครับเราจะมาดูเบื้องหลังละครมัทนะพาธาครับว่ามีอะไรกันบ้างนะครับ
แล้วตอนนี้ครับเราก็อยู่ที่ King Power นะครับ
คอมเพกด้วยนะครับ อย่าลืมคอมเพกนะ King Power Complex นะฮะสำหรับตอนนี้นะฮะเราต้องไปสัมภาษณ์ข้างหลังเวทีกันแล้วแหละครับ
อ่าครับผม
เจอกันครับผม
ได้บัดนี้ ไม่ได้อยู่นั่นแล้ว เพราะว่า เออ แต่จะเป็นผม จะได้กราบเรียนต่อไป
แกยังมัวแต่แย่งกันพูดอยู่เช่นนี้ เห็นจะไม่มีวันได้รู้เรื่อง เพราะฉะนั้น ฉันจะขอสันนิษฐานเรื่องนี้ดูเอง
เอ้ย สามารถมาจีบได้
จะถามตรงๆ ขอให้ตอบตรงๆ
ก็ตอบตรงๆ ก็คือว่า แล้ว
เกิดแล้วอย่างไรล่ะ
แล้วก็วันนี้เริ่มคำละครครับ แต่
ต้นไม้นั่นไม่ได้อยู่ที่กลางสวนค้างคืน
เสียง
ไปถ่ายตรงกลาง
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ชื่ออะไรครับ
ชื่อสุธีชามนกิจครับ ชื่อเล่นชื่อแม็กครับ
รับบทเป็นตัวละครอะไรครับ
เป็นตัวละครสุเทพครับ
แล้วคิดยังไงถึงมาแสดงละครเวทีเรื่องนี้ครับ
ก็คือผมเนี่ยทำงานมาก่อนแล้วก็เลยแบบ มาดำเนินการต่อเพื่อต่อยอดความสามารถของตัวเองขึ้นไปครับ
แล้วรู้สึกยังไงบ้างครับที่ได้รับบทตัวละครนี้
ตัวละครนี้ก็มีเหมือนกับเขาเรียกว่าเอ่อมีความเสี่ยงที่จะทำไม่ได้สูงมาก แต่ก็พยายามจนทำได้ครับ
ซ้อมยากไหมครับ
ก็ยากอยู่เหมือนกันครับมันเป็นคำฉันก็เลยยากขึ้นไปอีกระดับหนึ่งครับ
แล้วฝากข้อคิดอะไรกับคนที่แบบถ้าปีหน้ามีจัดละครอีกเราอยากจะรู้สึกว่าอยากจะมาจัดบ้างอะครับแบบแสดง
อ๋อครับผมก็สำหรับละครนะครับมันไม่เกี่ยวว่า คุณจะเก่งหรือไม่เก่งครับแต่ขึ้นอยู่ว่าพวกคุณอ่ะสามารถทำด้วยกันได้หรือเปล่าแค่นั้นแหละครับ
อ๋อครับผมขอบคุณครับ สวัสดีครับ
ค่ะ
ชื่ออะไรครับ
ชื่อมิโยะค่ะ
รับบทเป็นตัวละครอะไรครับ
รับเป็นเกซินีค่ะ
คิดยังไงถึงมาแสดงเรื่องนี้อะครับ
ก็อาจารย์ชวนมาค่ะ แล้วก็มาแล้วก็รู้สึกว่ามีอะไรหลาย ๆ อย่างที่เราต้องเรียนรู้กับมัน แล้วมันสนุกมาก ๆ ค่ะ อยากฝากน้อง ๆ รุ่นต่อไปนะ ถ้ามีละครปีหน้า ขอให้มา เพราะว่ามันสนุกมากแล้วน้องจะได้รับอะไรเยอะมาก
อ๋อโอเคครับผมขอบคุณครับ สวัสดีครับชื่ออะไรครับ
กษาปัทมสูตรครับ
เกี่ยวกับงานเกี่ยวกับงานนี้ยังไงครับ
เกี่ยวกับงานนี้ยังไงก็เป็นลูกชายของคุณนีรนุชปัทมสูตรซึ่งเป็นนายกศรีอยุธยาสมาคม แล้วก็เข้ามาช่วยงานตั้งแต่การช่วยกำกับแล้วก็ช่วย train นักแสดงแล้วก็ดูแลการกำกับทั้งหมดตั้งแต่ละครเวนิสวานิชปีที่แล้วซึ่งเด็กๆก็เล่นดีมากแล้วก็จนมาละครมัทนพาธาซึ่งได้รับความอนุเคราะห์จากผู้อำนวยการทั้งอดีตผู้อำนวยการและผู้อำนวยการคนปัจจุบันซึ่งครูเรียกตัวเองว่าครูแล้วกันเพราะเด็กๆเรียกว่าครูก็ช่วยดูดูแลการกำกับและฝึกสอนนักแสดงทั้งหมดในเวลา สี่ห้า เดือน
แล้วนักแสดงแต่ละคนเนี่ยกว่าที่จะได้แบบนี้เนี่ยยากไหมครับ
ก็เรียกได้ว่าเราขุดจาก บางคนนี่ต้องบอกว่าศูนย์นะเนาะแต่ข้างในเขาอาจจะมีอะไรเยอะแล้วก็ บางคนเนี่ยก็ต้องบอกว่าเป็นเป็นศิษย์เก่าจาก production เก่าก็คือวันนี้วันนี้ที่เราเอามาเหมือนมาประคองน้องๆประคองเพื่อนๆนะครับก็มีทั้งพี่ม หก มีทั้งม ห้า เก่าแล้วก็มีทั้งเด็กตั้งแต่ม หนึ่ง production มีตั้งแต่ม หนึ่ง ยันม หก เลยแล้วร่วมงานกันเนี่ยเรามา cast นักแสดงแล้วก็ดูว่าเขาสามารถอ่านคำฉันได้ยากขนาดไหนทีนี้ต้องบอกว่า เข้ามาในแต่ละคนต่างกันน้อยมากแต่ว่าต้องมาผ่านกระบวนการที่เรียกว่าเวิร์กช็อปและ exercise เนี่ย สี่ห้า เดือนจนกว่าจะได้ได้อย่างวันนี้ครับ
แล้วถ้าอยากมีเด็กที่อยากจะเริ่มแสดงแบบนี้บ้างครับเขาควรจะเตรียมตัวยังไงไหมครับ
เตรียมตัวยังไงถ้าพูดถึงสำหรับโรงเรียนศรีอยุธยาในพระอุปถัมภ์ก่อนเนาะจริงๆแล้วดูแล้วโรงเรียนสนับสนุนโครงการละครนี้มาได้ได้หลายปีแล้วแต่ว่าดูค่อนข้างจะชัดมากๆก็สอง production นี้เพราะฉะนั้นถ้าถามครูครูว่า เมื่อมีประกาศนะลูกก็ลองเตรียมเนื้อเตรียมตัวแล้วก็ลองมา cast ดูจริงๆแล้วปกติแล้วอ่ะคนมา cast มักจะได้เล่นหมดมีบทไม่มีบทก็ได้เล่นหมดแต่ว่าก็ขอให้มีความตั้งใจอ่ะจริงๆแล้วมันมักจะไม่ใช่คนที่มีพรสวรรค์สุดๆมาแต่ว่ามักจะเป็นคนที่มีความตั้งใจมาแล้วก็มักจะได้เล่นทุกคนเพราะว่าเราจะใช้เวลากับเด็กนักเรียนทุกคนจนเขาเป็นนักแสดงค่อนข้างจะเป็นนักแสดงอาชีพได้จริงๆแบบมาเลยครับไม่ต้องห่วงว่าฉันสวยฉันไม่หล่อฉันหล่อฉันไม่สวยอะไรก็แล้วแต่เนี่ยจริงๆก็ดูดูว่านักแสดงเราก็หน้าตาแปลกๆ
มาเลย
<laughs> ไปหมดอยู่แล้ว
ก็อย่างที่รู้นะครับใครที่อยากมาเนี่ยไม่ต้องห่วงสวยครับคือเราอยากมาก็มาเลยครับผมโอเคขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ ชื่ออะไรครับ
เอ่อชื่ออาจารย์อุดมชัยครับ ดูแลฝ่ายเสียงของละครเรื่องนี้ครับ
อ๋อแล้วรู้สึกยังไงบ้างครับ
ภูมิใจครับแต่เหนื่อยเหนื่อยมากวันละสามรอบนะครับสองวันหกรอบ เหนื่อยเป็นที่สุด แต่ดีใจครับที่ละครสำเร็จนะครับ
แล้วละครเวทีเรื่องนี้แบบคิดว่าประสบความสำเร็จมากไหมครับ
สำเร็จมากไหมไม่ทราบครับแต่ทราบอย่างเดียวว่านี่คือผลงานของโรงเรียนแล้วครับศรีอยุธยาครับ
ถ้าสมมติว่าอยากมีเด็กเนี่ยมาลองแบบอยากแสดงมีบ้างครับ มีข้อแนะนำยังไงบ้างครับ
ครับ ก็คือ กล้าครับใจกล้าแล้วเดินเข้ามาครับ แล้วละครจะเปลี่ยนคุณเองนะครับ
โอเค ขอบคุณมากครับ
ครับสวัสดีครับ
ตอนนี้ครับเรามาอยู่กับคนคนหนึ่งฮะซึ่งเขาเป็นตัวเด่นที่ไม่เด่นนะฮะ ชื่ออะไรครับ ชื่อจริงนะครับ
สวัสดีครับ ชื่อปิตินันท์วุฒิมงคลกุลอยู่สี่สิบห้าและที่สิบเจ็ด เดี๋ยวกะว่าปีหน้าจะเอาให้เด่นกว่านี้นะฮะ
แป๊บนึงนะครับผมผมถามแค่ชื่อจริงครับผม
โทษทีเผอิญแบบ
ชื่อชื่อชื่อเล่นนะครับ
ชื่อเล่นปื้มครับ
แสดงเป็นตัวอะไรอะครับ
เออเป็นศูนย์ครับ
คุณคิดยังไงที่จะมาแสดงบทนี้อะครับ ตื่นเต้นอะไรยังไงไหม
เฉยๆครับ character ตัวเองก็กว่าไปเหอะเล่นๆไปเหอะ
ครับผมแล้ว
ชิว
เออคุณคิดว่าเรื่องนี้มันออกมาดียังไง
ๆผมว่ามันดีมากครับเพราะเสียงฮาเยอะสุดๆยอด
ชอบใจใช่ไหมครับ
ชอบใจมากเลย
แล้วฝากข้อคิดอะไรให้เพื่อนๆเด็กๆน้อง
พอคิดว่าดอกกุหลาบนี้หอมหอม หอมเขียว
ๆครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
เธอเป็นนางเอกของเรื่องนะครับ เธอชื่ออะไรครับ
ชื่อความสวยค่ะล้อเล่น <laughs> ชื่อกัลยาวันเพชรอิน ชื่อเล่นชื่อหนูวานยูหนึ่งทับเก้าค่ะ
แล้วทำไมต้องสั่นนะครับ <laughs> ต้องสั่นตามอะครับ
สั่นเลยเออ
พอแล้วครับ แสดงเป็นตัวอะไรในเรื่องครับ
เป็นมัทนาค่ะ
คิดยังไงกับบทที่แสดง
รู้สึกตื่นเต้นแล้วก็ดีใจที่ได้รับ
เมื่อกี้อยู่หลังก้อนบอกไม่ตื่นเต้นเลย สบายชิวๆใช่ไหมฮะ
ใช่ไม่ตื่นเต้นเลย
แล้วคิดยังไงเรื่องนี้ออกมาดีหรือเปล่าครับ
ดีค่ะ จบสมบริบูรณ์
บริบูรณ์อะไรอะ happy ending ก็ไม่มีอะไรก็ไม่รู้
เออใช่ลืมไปว่ามัน
เฮ้ย you
ทำไมทำไมไอ้ออกไป
แล้วเออให้ข้อคิดกับพี่ๆหน่อยครับเพราะอยู่มหนึ่งมีแต่พี่
ก็นะคะ ฝากละครเรื่องนี้ถึงแม้ว่ามันจะจบไปแล้วแต่ก็ขอฝากไว้อยู่ในดวงใจของทุกๆคน
ๆไปสวยนะ ขอบคุณครับ
สำหรับตอนนี้นะครับก็มาถึงช่วงท้ายรายการแล้วนะครับ ทุกงานเลี้ยงต้องมีวันเลิกลานะครับ เหมือนละครที่มัทนะพาธาที่เพิ่งจบไปเมื่อกี้นะครับ อยากจะฝากอะไรให้กับเด็กรุ่นใหม่หรือพี่ๆน้องๆในโรงเรียนเราคิดบ้างไหมครับ
ก็สิ่งที่อยากนะครับ ก็อยากให้น้องๆ พี่ๆ ทุกคนนะครับ ปีหน้าถ้ามีอีกก็อยากให้พวกพี่ๆ น้องๆ มานะครับ เพราะว่างานนี้ก็เป็นงานที่แสดงดีมากนะครับ
ก็หลายๆคนที่ดูจบไปก็อาจจะเข้าใจบ้างไม่เข้าใจบ้างนะครับ ก็อยากให้ลองไปหาเนื้อเรื่องจริง ๆ แบบที่มันแปลแล้วอะครับ ลองเอามาอ่านดูนะฮะเพื่อที่จะได้เข้าใจถึงเรื่องจริงๆนะครับ ก็สำหรับปีหน้าเนี่ยถ้ามีการจัดการแสดงใหม่ก็อย่างที่เก่งบอกครับขอแค่คุณมีใจครับคุณอยากจะมา cast ตัวคุณมาเลยทุกคนที่มา cast ส่วนมากได้แสดงหมดครับมันอยู่ที่ว่าคุณอ่ะจะกล้าหรือเปล่าครับที่จะเผชิญกับมันครับผม
สำหรับวันนี้นะครับ พวกเราสามคนก็ขอลากันไปนะครับ สวัสดีครับ
ครับโชคดีครับ